มาดูข่าวถัดไปครับไม่หวังพึ่งรัฐบาลเจ้าของบ่อกุ้งขนมาขายเองขอแค่ทุนคืน อันนี้คนจริงไม่พูดเยอะนะฮะคุณผู้ชมครับคนจริงไม่พูดเยอะคือจริงๆเนี่ย กรณีของกุ้งที่ได้รับผลกระทบเพราะคนเนี่ยสูญเสียความเชื่อมั่นกลัวจะติดโควิด เพราะศูนย์กลางการแพร่ระบาดของโควิด -19 รอบใหม่เนี่ยเกิดขึ้นที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร มันก็กุ้งกุ้งเหมือนกันเนี่ยนะครับคนก็หวาดผวาผมย้ำนะเราจะไปว่าคนที่เขากลัวคนเรามันก็มีความกลัวกันทุกคนอยู่ที่พื้นฐานของแต่ละคนว่าจะกลัวมากกลัวน้อยแล้วมีสติกันหรือเปล่า สิ่งที่รัฐบาลทำได้ก็แค่กินกุ้งโชว์ทำได้เท่านั้นแหละครับ คุณผู้ชมก็เป็นนายกได้ ถ้าคนกลัวกินกุ้งคุณผู้ชมก็เลยกินกุ้งโชว์ คุณผู้ชมนึกออกไหมครับผมไม่ได้มาประชดประชันนะแต่บางครั้งเราต้องการผู้นำเราต้องการคนที่ฉลาดมีไอเดียมีความรวดเร็วมีความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ไขปัญหาดูแลประชาชน ต้องใช้คำนี้เลยนะครับว่ากรณีของกุ้งเนี่ยรัฐบาลไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ ไม่ได้ช่วยครับ นอกเหนือจากการกินกุ้งโชว์ แล้วที่เหลือประชาชนก็ช่วยกันเอง มันเกี่ยวข้องกับข่าวนี้เขาใช้คำว่าเขาไม่พึ่งรัฐบาลนะ มันเป็นคำพูดที่เด็ดเดี่ยวกล้าหาญ น่ายกย่องแต่ด้านหนึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่า เจ้าของบ่อกุ้งเขาถึงขนาดคิดว่าเขาไม่พึ่งแล้ว เหมือนเขาสิ้นหวังอ่ะเหมือนเขาไม่อยากเรียกร้องเพราะเขารู้ว่าเขาเรียกร้องไปมันก็ลำบาก ไม่ขอทนไม่ขอพึ่ง มันสะท้อนใจออกมาเป็นแบบนั้น เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่บริเวณหมู่บ้านปิยวัฒน์อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ นางสาวเข็มทองสุนาคะอายุ55ปีซึ่งเป็นเจ้าของบ่อกุ้ง อยู่ที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเขาเอากุ้งก้ามกรามเนี่ย1 ตัน 1,000 กิโลเนี่ยนะครับใส่รถกระบะมาขายที่หน้าหมู่บ้านดังกล่าว ชาวบ้านมาลุมซื้อครับกุ้งไซส์เล็กหน่อยขายโลละ180ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยขายโลละ250ชาวบ้านให้ความสนใจมากทั้งสดทั้งถูก เข้ามาช่วยซื้อหมดในพริบตานางสาวเข็มทองเจ้าของบ่อเนี่ยบอกแบบนี้เลยนะครับว่าตนเนี่ยทำนากุ้งเอาไว้หลายไร่เมื่อเลี้ยงแล้วเอาไปส่งแพปลาไม่ได้จึงตัดสินใจเอามาขายเอง เอาราคาทุนไว้ก่อนเพื่อจะได้มีเงินไปลงทุนต่อไปส่วนการจะหวังรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือนั้นคงรอไม่ไหวช่วยเหลือตัวเองดีกว่าวอนประชาชนช่วยซื้อด้วยหากพบแม่ค้าออกมาเร่ขายกุ้งก้ามกราม ปกติเราเห็นเป็นรถขายแบบนี้เราจะเข้าใจว่าเอ้ยเป็นรถของพ่อค้าคนกลางหรือเปล่านี่เจ้าของบ่อมาเองนะครับและเขาพูดถึงขนาดที่ว่าเขาไม่หวังพึ่งรัฐบาล เขาจะทำเอง นะ เป็นไงครับ เป็นไงครับมันสะท้อนใจอะไรบางอย่างออกมาเหมือนกันนะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ